เริ่มแล้วงานวิถีชุมชนคนสาทรเจริญกรุง 57 17-26 กรกฎาคม จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่ร้านข้าวแต่นน้ำแตงโม ตัวข้าวแต่นทอดกรอบๆราดด้วยซอสน้ำตาลเคี่ยว 1 กระปุกราคา 50 บาท ต่อมากับร้านจันไก่ทอด 5 บาท ราคา 5 บาทจะเป็นปีกบนแบบนี้ ส่วนปลายปีกราคา 7 บาท ไก่ของเขาหมักมากำลังอร่อยหนังกรอบรสชาติดี ต่อมากับร้านหมึกย่าง by เจ๊ตุ๊กหมึกย่างตัวใหญ่ๆราคา 35 หนวดปลาหมึกราคาไม้ละ10เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาหมึกของเขาสดใช้ได้ ต่อมากับร้านทาร์ตไข่ชายฉกรรจ์ทาร์ตไข่และพายหน้าต่างๆ ราคาชิ้นละ 10 บาท ที่เขายกมาอบเสิร์ฟร้อนๆกันในงาน ตัวไส้คัสตาร์ดนุ่มอร่อยมาก ตัวแป้งพายก็กรอบๆต่อมากับร้านน้ำอ้อยคั้นสดที่ร้านเขามีน้ำทับทิมกันด้วย แต่ที่ตั้มสนใจเป็นตัวชาผลไม้สด1แก้วราคา 40 บาทชารสชาติอร่อยเลย มาปิดท้ายกับร้านพี่กบก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมัง ที่เขามีให้เลือกทั้งส่วนเนื้อส่วนน่องและก็แบบโครงไก่ราคาเริ่มต้นที่ชามละ 50 บาทเขาปรุงน้ำซุปมาแบบอร่อยเลย ตัวไก่ก็ตุ๋นมาจนนุ่ม และในงานก็มีวงดนตรีมาเล่นกันทุกคืน เขาเล่นเพลงมันมาก ใครชอบเกมตักปลาปาโป่งที่นี่เขาก็มี แต่งานนี้จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆก็ไปอุดหนุนกันหน่อย นอกจากอาหารก็ยังมีสินค้าราคาถูก มีเครื่องเล่นสำหรับหนูๆอีกมากมาย ใครว่างอยู่แถววัดดอนกรุงเทพเจริญกรุง 57 ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะ ส่วนงานหน้าหมูตั้มจะไปที่ไหนฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ